เกมลายสือไทยอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ เกมลายสือไทยในวันนี้นะคะ จะอยู่ในชุดที่สามแล้ว จะเป็นเรื่องของตัวสะกดลายสือไทยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทายกันนะคะว่าคำต่างๆที่เป็นตัวสะกดในลายสือไทยจะมีคำใดบ้าง ลองมาเล่นกันเลยนะคะ ลายสือไทย คือรูปแบบอักษรที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ข้อมูลนี้ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ในด้านที่สี่ บรรทัดที่แปดถึงสิบเอ็ด ดังข้อความที่ว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งสองศูนย์ห้า ศกปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจ แลใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีเพื่อขุนผู้นั้นใส่ไว้ รูปแบบการผสมคำลายสือไทย ตัวพยัญชนะกับสระเขียนติดกันนะคะ ยกเว้นสระอะที่ไม่มีตัวสะกด และตัวสะกดทุกตัวต้องเขียนห่างจากตัวสระค่ะ ตัวควบกล้ำทุกตัวเขียนติดกันและเขียนติดกับสระนะคะ การใส่วรรณยุกต์เอกกับโทให้ใส่ที่พยัญชนะตัวแรกค่ะ การใส่พยัญชนะที่ไม่ปรากฏในศิลาจารึก ให้ใช้พยัญชนะที่มีเสียงหรือใกล้เคียงกันค่ะ และก็ถ้ามีตัวไม้ตรี ไม้จัตวา ไม้ไต่คูหรือกาลัน ไม่ต้องใส่นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทายคำกันเลยค่ะ ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเกมการผสมคำตัวสะกดลายสือไทย ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ตอบกันได้กี่ข้อนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันใหม่ในเกมหน้านะคะ สำหรับเกมนี้ สวัสดีค่ะ